ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเฮียหยวนติดภารกิจสำคัญ เลยไม่ได้มาให้ในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยนะครับ แต่วันนี้กลับมาให้แนวทางทีเด็ดกันอีกครั้งก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ @liga911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP วันนี้เฮียหยวนทำโปรโมชั่นพิเศษไว้ขอบคุณแทน ความเป็นกันเองของเฮียหยวนนะครับ เพียงสมาชิกกดแชร์ลิงก์ของเฮียหยวนเข้าไป ก็จะได้ยอด turn คืน 1% ของยอดเล่นนะครับทุกท่านหรือสงสัยกับโปรโมชั่นต่างๆ เข้าไปสอบถามน้องๆได้เลยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ วันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลเฟรนช์ลีกครับ หรือบอลถ้วยของฝรั่งเศสเป็นการเจอกันของปารีสแซงต์แชร์แมงเจอลียงที่สนามสตาเดอฟรองซ์สนามกลางนะครับเตะเวลา 02:10 น.ตามเวลาบ้านเราหน้าเสือเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงต่อที่ราคา 1.25 หรือราคาลูกควบลูกครึ่ง มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของปารีสแซงต์แชร์แมงและลียงกันนะครับ วันนี้ปารีสจัดชุดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดมาในระบบ 4-4-2 โดยมีคาวานี่และเนียนมาลงเป็น2ประสานในแดนหน้า คาวานี่กับเนียนมาเป็นคู่นักเตะที่ไม่ค่อยลงรอยกันแต่ในสนามพวกเขาก็ยังถือว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงมากสำหรับปารีสส่วนลียงเดปายก็ยังถือว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าที่คอยผลิตสกอร์ให้ลียงเป็นกอบเป็นกำในฤดูกาลนี้ลียงมาในระบบ 3-5-2 มาดูตารางคะแนนในลีกฝรั่งเศสที่ปิดไปแล้วนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 3 นัดหลังสุดและสถิติเจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นยังไง ปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลนี้แข่งไป 27 นัดชนะ 22 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 ส่วนลียง 28 นัด ชนะ 11 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ 10 สถิติการเจอกันเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมง 3 นัดหลังสุดในฤดูกาลก่อนทำผลงานได้ดีกว่าคือชนะรวดชนะ 1-0 ชนะ 4-2 แล้วก็ชนะ 5-1 ส่วนฟอร์มการเล่นของลียงและปารีสแซงต์แชร์แมงฟอร์มการเล่นของปารีสแซงต์แชร์แมง3 นัดหลังสุดชนะ 1-0 4-0 แล้วก็ 7-0 ส่วนลียงนะครับฟอร์มการเล่น 3 นัดหลังสุดชนะ 3-2 ชนะ 3-2 แล้วก็ชนะ 2-1 ลียงก็มีสถิติการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาก ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับ เฮียหยวนให้บอลลีกคัพหรือเฟรนช์ลีกคัพของฝรั่งเศสเตะเวลา 02:10 น.ตรงตามเวลาบ้านเรา ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอลียง จากสถิติการพบกัน 3 นัดหลังสุดในฤดูกาลก่อน เห็นได้ชัดนะครับว่าปารีสถือความเหนือชั้น ชนะลียงมาตลอด 3 นัดหลังสุดไม่เคยแพ้ให้ลียงเลย ส่วนลียงเหมือนเชือกกล้วยกับงูเห่านะครับ เจอปารีสแซงต์แชร์แมงทีไรก็มักจะทำผลงานไม่ดีทำให้วันนี้ยิ่งเป็นบอลถ้วยแล้ว การเสียประตูเร็วของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จะทำให้ผลเสียเกิดขึ้นกับอีกฝั่งนะครับ แต่เฮียหยวนมองว่าศักยภาพทีม นักเตะ และฟอร์มการเล่น การอุ่นเครื่อง ปารีสแซงต์แชร์แมงทำผลงานได้ดีกว่า ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อปารีสแซงต์แชร์แมงที่ราคา 1 ลูก เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ เสียงหายหน่อยนะครับ พอดีช่วงนี้เฮียหยวนประชุมเยอะ เสียงเลยหาย ถ้าขัดข้องประการใดต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เฮียหยวนทำให้จากใจจริงๆ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้บอลลีกคัพหรือบอลฝรั่งเศสเฟรนช์ครับ การเจอกันของปารีสแซงต์แชร์แมงเจอลียงเตะเวลา 02:15 ตี 2:10 น.ตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ข้างต้น เห็นได้ชัดนะครับว่าปารีสมีความเหนือชั้น และนักเตะคุณภาพ ฟอร์มก็ยังดีกว่าลียงทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อปารีสแซงต์แชร์แมงที่ราคา 1 ลูก เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิป สมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวนด้วยนะครับ ขอขอบคุณ@liga911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมโปรโมชั่นพิเศษใต้ลิงก์แถบสีฟ้าเฮียหยวนทำไว้ขอบคุณแทนคำขอบคุณนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นแนวทางที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ